สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำแกงป่าเนื้อปลาอินทรีค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะคะ พี่การก็จะนวดเนื้อปลาอินทรีก่อนเลยนะคะ เวลานวดเนื้อปลานะคะ ให้ดูให้นวดด้วยน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ อ่า วันนี้เราพี่การจะต้องใส่ถุงมือ เพราะว่าต้องใส่เครื่องแกง เดี๋ยวจะแสบ อ่าเราใส่เครื่องแกงพริกแกงคั่วลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ไปกับเนื้อปลาอินทรีนะคะ รสชาติเขาก็เอ่อจะกลมกล่อมแล้วก็ไม่เหม็นคาวค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่การเอามาตัดคาวนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาทะเลส่วนใหญ่แล้วจะคาว พี่การก็ใส่พริกแกงคั่วลงไปหน่อยนึง แล้วก็จัดการนวดกับน้ำแข็งนะคะ เนื้อปลาเวลานวดกับน้ำแข็งเนี่ยเขาจะเหนียวค่ะจะเหนียวหนึบขึ้นมาทันทีเลยนะคะ พอเหนียวได้ที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่พักเอาไว้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงตัวอื่นๆพี่การก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดการแกงได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา พี่การก็มีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปมีรายละเอียดบอกไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำดูได้เลยค่ะ เผื่อจะลืม เราก็เขียนสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบตัวแรกก็คือเนื้อปลาอินทรีนะคะ ที่พี่การได้นวดแล้วนะคะ ประมาณแปดร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เป็นพริกแกงคั่วนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ มะเขือเปราะนะคะแปดร้อยกรัมค่ะ หั่นเรียบร้อยนะคะ ใบกะเพราหนึ่งถ้วยโตๆนะคะ แล้วก็พริกพริกอ่อนเขียวแดงนะคะประมาณ ห้าหก เม็ดนะคะ เราก็ซอยแบบยาวๆ กระชายซอยค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นเจ้ามะเขือพวงหนึ่งถ้วยค่ะ เด็ดเราก็ล้างเรียบร้อยนะคะ เป็นเม็ดพริกไทยอ่อนนะคะ ประมาณสัก ห้าหก ช่อค่ะ แล้วก็นะคะซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เป็นมีใบมะกรูดนะคะ หนึ่งถ้วยก็ประมาณสักยี่สิบใบค่ะ และพี่การก็ใส่น้ำปลาไปด้วยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะได้หอมๆค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่สำหรับจะทำแกงเนื้อปลาอินทรีแกงป่านะคะ เสร็จเรียบเรียบร้อยครบบริบูรณ์ เราก็เอาน้ำสะอาดนะคะ ใส่กระทะเลยค่ะ วันนี้พี่การจะแกงด้วยกระทะนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็เอาพริกแกงคั่วใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ เราก็เอาตะหลิวยีๆให้น้ำแกงเขาละลายนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มความความหอมนะคะ พี่การก็มีเคล็ดลับนะคะ เอ่อ เอาพริกขี้หนูแห้งตำด้วย เอ่อ ข่านิดหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ลงไปนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่เนี่ย พี่การก็จะปั้นเนื้อปลาอินทรีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอาชิ้นพอคำนะคะ เนื้อปลาอินทรีเนี่ยพอเขาสุกได้ที่เขาก็จะพองขึ้นมานะคะ เหมือนกับทอดมันนะคะเพื่อนๆ เราปรุงรสแล้วใส่พริกแกงลงไปเนื้อปลาอินทรีนะคะ เพื่อลดความคาว เนื้อก็จะอร่อยค่ะ ถ้าเราไม่ใส่พริกแกงไปก็จะขาวๆค่ะ เราก็ใส่ผงปรุง เอ่อ เครื่องปรุงรสก็คือซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ อ่า แล้วก็น้ำตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่กระชายลงไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ พี่การก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราก็รอเขาเดือดนะคะ พอเขาเดือดได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อปลาเขาจะพองขึ้นมา ตามด้วยนะคะ มะเขือเปราะค่ะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็คลุกเขานะคะ ให้เขาจมนิดนึงนะคะ มะเขือเขาจะสุกเร็วค่ะ ตะล่อมตะล่อมเขานิดนึงนะคะ โอ้โห น่าทานสุดๆเลยค่ะ พอเดือดได้ที่เราก็ใส่พริกอ่อนเขียวแดงลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ พอใกล้สุกแล้วนะคะ มะเขือสุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อ้าว สุกได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราหอมๆของเราลงไปนะคะ เอาเตาหลิวกดเขาให้จมนะคะ ให้เขาสลบ อืม พอใบกะเพราเขาสุกเร็วนะคะ พอสลบแล้วเรียบร้อยก็สุกแล้วค่ะ อ่า เห็นไหมคะ โห น่าทานสุดๆ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ หอมๆสุดฟินเลยค่ะ เนื้อปลาของเราก็ชิ้นโตๆนะคะ เวลาเขาโดนน้ำแกงก็จะพองนะคะ เหมือนทอดมันนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่าเนื้อปลาอินทรีย์ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ